น้ำใจจะมารีวิว ขนมเทียนแก้วนะคะ ฝีมือของน้องหญิงแฟนของอาจารย์โนชานนท์ค่ะ เนี่ยค่ะ เพิ่งมาถึงสดๆร้อนๆเลยนะคะ นี่ค่ะน้องเขาก็ซีลแบบสุญญากาศมาอย่างดีนะคะ สำหรับใครที่สนใจ พิกัดไปที่น้องหญิงแฟนอาจารย์โนชานนท์ได้เลยนะคะ เนี่ยคุณแม่น้ำใจก็ตัดแล้วนะคะ เห็นไหมคะ พอเราตัดซองมาก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเรามาเทกันดูเลยว่าสภาพเป็นยังไงบ้าง นี่เลยค่ะ โอ้ยทำแบบจริงๆน้องเขาทำละเอียดดีมากเลยนะ เป็นสามเหลี่ยม สวย สวยเหมือนคนทำนะ แล้วคุณแม่น้ำใจก็จะเอาไปนึ่งนะคะ เรามาดูกันว่าถ้านึ่งเสร็จแล้วจะเป็นหน้าตาแบบไหน นี่คือเป็นแป้งที่น้องเขาทำเป็นแป้งดิบมาไว้ก่อน นี่มีกี่อันนะ หนึ่งถุง สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปด ยี่สิบ ยี่สิบสอง ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบแปด สามสิบ สามสิบสอง สามสิบสี่ สามสิบหก สามสิบแปด สี่สิบ สี่สิบสอง ในแพ็คนี้มี สี่สิบสอง สี่สิบสอง เดี๋ยวต้องสอบถามเจ้าตัวก่อนว่าเขาขายชิ้นเท่าไหร่ แต่ว่าขนมเทียนแก้วฝีมือน้องเขาจะอร่อยมากนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการนึ่งให้สุกก่อนแล้วเราก็จะแกะดูข้างในกันนะคะ นี่ยังเป็นแป้งดิบอยู่ไหม บ๊ายบาย ไป เดี๋ยวเราจะไปทำการนึ่งค่ะ